ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะก็ ตอนนี้นะคะก็ เก็บเสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะพาไปดู วัวดำนะคะ ก็ เรื่องของเรื่องคือพาเขามากินน้ำนะคะ ทีนี้ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมกินนานจังเลยนะคะ ก็เลยแอบดูค่ะ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เป็นอย่างที่เห็นคือไม่รู้มากินน้ำหรือมาจับปลานะคะ เดี๋ยวเราจะแอบดูนะคะ เขาจะได้ไม่รู้ตัวนะคะ เนี่ย ค่ะขออนุญาตซูมนะคะ เนี่ยค่ะ ยืนนิ่งนานประมาณ5 นาทีแล้วค่ะ นะ พามากินน้ำนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ากินน้ำหรือว่ายืนจับปลาหรือหาปลา รู้ตัวแล้ว รู้ตัวว่าเราเห็นแล้ว นั่นมีการหาวด้วย เอาล่ะเดี๋ยว เข้าไปดูใกล้ๆเลยดีกว่า ว่าเขามาทำอะไร พามากินน้ำอยู่ตั้งนานแล้วไม่ขึ้นมาจากน้ำสักที ดำ มา พอแล้ว มา พอแล้วมา มา เดี๋ยวไอ้เคเขมือบนะ มาขึ้นมา พอแล้ว อ๋อ เขาเสริมความหล่อ โอ้ยดำเสริมความหล่อ นึกว่าอะไร นะ เซ็ตผมอยู่ มาขึ้นไป จะงมหาหอยหาปูหาปลาอยู่ในนี้อีกนานไหม ปะ มา ค่ะก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆก็ตอนนี้กล้องก็ไม่ได้จับอยู่ที่วัวอย่างเดียวหรอกค่ะก็ สายตากวาดไปรอบๆนะคะก็กลัวมันจะมีงูหรือมีอะไรเนาะตรงนี้มันก็รกพอสมควรเนาะ เนี่ยรกนะคะ เนี่ย ขนาดคนพามากินน้ำยังระแวงเลยเนาะ <laughs> ไป ไปแล้วไปไปไป มา ขึ้นมา มา ขึ้นมา มา มา โอ้ย หาปูหาปลา โอ้ยพ่อคุณเอ้ย ไป ร้อนก็ร้อนมา ร้อนมากเลยเนี่ย ไป ไปไปไปนะ ขึ้นมา มา โอ้ยเดี๋ยวละ ไม่อัญเชิญก็ไม่ขึ้น โอ้ยพ่อคุณ เอาติดติดติดเออ ค่ะตรงนี้มันก็รกจริงๆอะนะคะ กลัวงูด้วยแหละ นะ โอ้ย ไป ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็ พามาดูความน่ารักของวัวดำเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ให้การรับชมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ